มาเช็คดวงรายวันของวันอังคารที่ 18 กรกฎาคม 2566 นะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้น 1 ค่ำเดือน 8 หลังปีเถาะนะครับ วันนี้สีที่ใช้เสริมโชคลาภนะครับก็คือสีส้มนะครับ สีที่ โดดเด่นทางด้านการอุปถัมภ์ก็คือสีฟ้านะครับ แต่สีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีขาวนะครับผม เรามาเช็คกันว่านะครับคนที่เกิดทั้ง 7 วันและวันพุธกลางคืนนะครับ จะมี ได้รับพลังงานไพ่อะไรและมีการแก้ไขอย่างไรนะครับ วันไหนจะมีโชคลาภนะฮะแต่ก่อนที่ไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะฮะ กดไลค์กดหัวใจนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์แชร์คลิปนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆนะครับ ถ้าได้พลังงานที่ดีนะครับ ให้คอมเมนต์ว่ารับพลังงานนะครับ แต่ถ้าวันไหนที่ได้พลังงานไม่ดี ให้คอมเมนต์ว่าเคลียร์พลังงานนะครับผมท่านที่เพิ่งรับชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ และชื่นชอบและไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับ ติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงอยู่ที่ 599 บาทนะครับ ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผม สาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดขอให้ครูบาอาจารย์จงช่วยเปิดทางให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ดูคลิปนี้ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง คนที่ดูจนจบขอให้สมหวังนะครับ เอาละครับ อาจารย์จะเริ่มจากท่านที่เกิดในวัน อาทิตย์ครับ ได้ไพ่ Page of Pentacle นะฮะเด็กถือเหรียญนะกิจการในวันนี้ได้เป็นพลังงานในการตื่นเต้นนะครับเนาะ นะจะสร้างสรรค์งานต่างๆ ที่เข้ามาใหม่ถือว่าดีนะครับ วันนี้ทำงานนั้นประสบความสำเร็จครับ การเงินนะครับ วันนี้มักจะได้รับเงินทองจากกิจการที่คุณกำลังทำอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ค่อยๆสะสมแต่เก็บเงินไม่อยู่นะ สุขภาพนะฮะให้ดูแลร่างกายตัวเองนิดนึงนะ เพราะว่าบางทีก็ทำงานหนักเกินไปครับ คนโสดวันนี้คุณเป็นคนมีเสน่ห์มักจะมีคนมาชอบนะครับ แล้วก็หลงรักคุณในความ น่ารักและความเก่งของตัวคุณเองนะครับ คนที่มีคู่วันนี้ความรัก happy มีความสุขนะครับนะความรักมักจะได้อะไรดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณนั่นเองครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกระเทพเด็กๆนะครับ อย่างเช่นไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ หรือว่า องค์ พระพิฆเนศนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ มาดูว่าได้วันนี้ได้พลังงานไพ่อะไรนะ โอ้โห ได้ไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะครับ วันนี้จะต้องเร่งแล้วงานดีงานที่ ใหญ่ๆกำลังเข้ามานะครับ วันนี้กิจการของคุณนั้นเริ่มมีการปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้อง active หน่อยเนาะการเงินก็เช่นกันครับนะวันนี้อยู่เฉยๆไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้นะครับ การเงินกำลังจะมีการปรับตัวที่ดีขึ้นครับ สุขภาพครับวันนี้ดูแข็งแรงการเจ็บป่วยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผม คนโสดครับวันนี้ความรักมักจะมีคนเข้ามาชอบเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับแล้วก็ ทำงานเก่งนะคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักของคุณนั้น ต้องค่อยๆคุยนะครับถ้ามีปัญหาต้องเคลียร์ทันทีอย่าปล่อยไว้นานนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะ หรือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรคุณจะมีโชคลาภมากครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่ The Tower นะฮะวันนี้กิจการของคุณนั้นไม่ค่อยดีให้ระวังเรื่องการทะเลาะหรือการมีปากเสียงนะครับวันนี้ นะครับจะทำอะไรต้องอย่าใจร้อนนะฮะหลีกเลี่ยงการปะทะได้ยิ่งดีนะครับผมการเงินครับวันนี้โชคลาภยังไม่มีให้ระวังจะมีของแตกหักเสียหายคุณต้องจ่ายเงินอย่างฉุกเฉิน นะครับ สุขภาพในวันนี้ให้ดูในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับเนื่องจากการทำงานหนักเกินไปคนโสดนะครับวันนี้ความรักคุณยังไม่สมหวังให้ระวังการมีปากเสียงครับผมคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะให้ระวังการมีปากเสียงกับแฟนหรือคนรักของคุณนะครับวันนี้ให้หลีกเลี่ยงการทะเลาะกันให้ได้มากที่สุดก็ยิ่งดีครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับองค์พระพิฆเนศผู้กำจัดอุปสรรคครับผม ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันกลางคืนครับ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะฮะพลังงานของความ สำเร็จนะครับจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสงานใหม่ๆงานดีๆนะครับหรือว่าที่ทำงานที่ดีนะครับเอามาให้เรานะเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาดีๆนะครับการเงินครับในวันนี้จะได้โชคลาภจากเพื่อนร่วมงานนะครับหรือว่ารายได้จากงานอะไรที่คุณทำอยู่ตอนนี้กำลังดีขึ้นครับสุขภาพวันนี้ดูแข็งแรงครับคนที่เจ็บป่วยก็จะเริ่มดีขึ้นเป็นอย่างมากครับ คนโสดครับวันนี้ความรักจะมีคนมาจีบจะมีคนเข้ามาชอบมามอบโอกาสดีๆให้นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักมั่นคงนะครับมา และจะได้โชคลาภจากแฟนและคนรักของคุณครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับพุธกลางวันให้ไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับพุธกลางคืนให้ไหว้องค์พระศิวะนะครับนะจะได้มีโชคมีลาภครับผม ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี ได้ไพ่ราชินีถือถ้วยนะครับวันนี้อย่าใจร้อนนะครับเป็นไพ่แห่งการรอคอยเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นงานนะครับ หรือโอกาสดีๆใดๆต้องรอหน่อยนะครับอย่าใจร้อนการเงินนะครับวันนี้ถ้าหวังเงินเป็นก้อนๆหวังเงินก้อนใหญ่วันนี้ต้องรอก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งใจร้อนเนาะใจเย็นๆสุขภาพนะให้ระวังอาการปวดคอปวดไหล่ปวดตานะครับ คนโสดครับวันนี้นะครับความรักของคุณนั้นยังไม่สมหวังยังไม่สมบูรณ์ต้องรอก่อนเนาะช้าๆครับผมคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณดูเหงาๆนะครับดูเหมือนกับคนรักไม่ค่อยใส่ใจคุณสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว จริงๆแล้วมันเกิดจากความคิดของตัวคุณเองนั่นเองนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับองค์พระแม่ลักษมีนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ได้ไพ่10ดาบนะครับวันนี้พลังงานไพ่เป็นไพ่แห่งการหักหลังนะครับวันนี้กิจการงานของคุณต้อง ดูในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะครับแล้วก็ต้องควบคุมให้ดีๆเพราะว่านะครับถ้าคุณลงทุนร่วมหุ้นกับใครก็มีโอกาสจะผิดพลาดได้นะครับ การเงินในวันนี้ให้ระวังลายเซ็นนะครับไปเซ็นค้ำประกันให้ใครนะครับหรือไปให้เงินใครหยิบยืมนะครับก็จะไม่ได้คืนเนาะ สุขภาพครับวันนี้ให้ระวังอาการปวดหลังนะครับปวดเอวเนาะคนโสดครับนะวันนี้อย่าเพิ่งให้ใครเข้ามาในชีวิตนะครับเพราะคุณอาจจะเจอคนมีตำหนิก็ได้คนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้คุณคุยกันดีๆนะครับอย่าหวาดระแวงกันเพราะมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับค่อยๆคุยกัน วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งการขจัดอุปสรรคครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่สี่ไม้เท้าในวันนี้นะกิจการของคุณนั้นเริ่มมีการปรับตัวที่ดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะครับวันนี้งานของคุณนั้นถือว่ามั่นคงแล้วก็ กำลังเจริญเติบโตนะครับการเงินนะครับวันนี้มักจะมีโชคลาภนะครับในเรื่องของการค้าการขายหรือการทำงานของคุณนั้นจะดีขึ้นนะครับสุขภาพวันนี้ดูแข็งแรงการเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นมากเลยนะครับคนโสดนะครับวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบเพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะมีความสามารถครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักจะดีขึ้นจะแฮปปี้มีแต่ความสุขนะครับเพราะฉะนั้นยินดีด้วยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับพระพรหมนะครับพระภูมิเจ้าที่หรือว่าองค์พระพิฆเนศครับผม วันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับใครชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จและโชคดีใครชมใครแชร์ขอให้มีแต่ความรุ่งเรืองครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ